เจ้าป่วยสาบิายนั่นจบปองง่ายๆเลยไปซอติดบอลเอาตัวมาใส่จันเอายายย้ายไปังหมดแล้วป่วยจองมาจองซากจบมาป้าปาอันนี้เดท้ายหมเนาะป่วยจองแม่เราเป็นตวซากจบมาเนาะง่ายๆเลยไปซอเสร็จนะกลัว่าตัวเรงาทุยเยอะเลยว่างาไปตัวแล้วโอ้เด

เล่นไงเลยไปเสียตัวแล้วป่ะจะเสียจะเสียแล้วซื้อเลยโทรศัพท์อาจารย์มานี่มาจับป่องที่ได้อีกครั้งแช่เนี่ยจับป่องเนี่ยปล่อยเลยเหมือนว่า damage ปอดเลยสุดท้ายจับป่องเฮาจะเย็บเฮาจะป่องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ไทม์เอาให้มาซิ con cô, cô, con à, con này team con chưa số bao này thế, cái cái, cái ơi.

กอนมันไหนว่าก็จะเบ็นภารกิดีเรื่องงยรรมบแต่ว่าเล็บปมเตียงไปถึงเล็บปมเตียงไปค่ะเอาตัวท่านนันละเอ็ดูบนอะไรแล้วว่า ที่ม้ที่ไปที่้อกอะไรล่ะโอ้ไปเล